บันไดหนีไฟไม่สามารถทำตามลักษณะในข้อใด ยุคใดเริ่มทำท่อดินเผาสำหรับส่งน้ำจากแหล่งน้ำไปยังที่ที่ต้องการใช้น้ำ สถาปัตยกรรมไทยที่ถ่ายทอดแนวคิดคติจักรวาลที่เห็นชัดที่สุดคือ สถาปัตยกรรมไทยใดที่เห็นแนวคิดแบบเมตาฟอร์ได้ชัดเจนที่สุด ปัญหาดินทรุดตัวเกิดจากสาเหตุใดมากที่สุด วิธีลดความร้อนจากแสงอาทิตย์ที่ประหยัดต้นทุนที่สุดคือ กรีนเบลท์ คืออะไร คอลโลเนต คือ ท่อ พี วี ซี ใช้เป็นท่อน้ำประปา จะมีสีอะไร ท่อน้ำร้อนใช้สีอะไร จบแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ